โอเคกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมที่ Tmillionaire นะครับผมและวันนี้มีอัปเดตที่ผมบอกเลยผมรอมานานมากๆแล้วนะครับผมกับสิ่งนี้นั่นก็คือดันมืด ลงแบบสัปดาห์ทุกคน ต่อไปนี้นะครับผมในเซิร์ฟ NA ดันมืดจะเป็นแบบ weekly นะครับผมสามารถทำได้ทุกวันและของรางวัลจะไม่ใช่แบบเดิมอีกต่อไปนะครับเราจะได้มาเป็นเจ้าตัว ticket เพื่อใช้ในการแลก นี่ดู อย่างนี้เลย ไม่ใช่นี่ไข่ นี่นะครับผมแลกเป็น buff ของใครของมันตระกูลใครตระกูลมันไม่ต้องไปสุ่มรอวันอีกแล้วนะแต่ต้องทำทุกวันสะสมไว้พอจะใช้นะครับผมเราก็มาแลกตามตระกูลตามฟังก์ชันของดิจิมอนเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นโจเกต Burst Mode ร่าง Mega ร่าง X ร่าง Burst X โจ X อะไรก็ว่าไปนะครับผมตอนนี้เป็นแบบนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่ง ผมประทับใจมากๆนะอันนี้คือดีจริงๆและก็จูงใจให้คนทำมากขึ้นด้วยเพราะว่ามันสามารถเก็บสะสมได้ใช้เมื่อไหร่จำเป็นเมื่อไหร่ค่อยมาแลก สุดจะดีนะครับผมและที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยนะมันเป็นช่อง ตอนแรกผมคิดว่าฟรี ที่ไหนได้ต้องเสียตังค์นะ ราคามันอยู่ที่ 10.2 ผมขอดูราคาหน่อยนะ โดยเจ้าตัวนี้นะครับผมมันเป็นการตั้งค่าล่วงหน้าโอ้โห 330.71 สตางค์330 บาท.71 สตางค์เลยนะทุกคนต่อหนึ่งการปลดล็อกช่อง โดยเจ้าช่องนี้นะครับผมมันเป็นการตั้งล่วงหน้า นี่ ตั้งเซตล่วงหน้าอย่างเช่นสมมติเราใส่เซตเลือด เปลี่ยนเป็นอีกเซตหนึ่งเป็นเซต damage จากเซต damage เราเปลี่ยนดิจิมอนเราเปลี่ยนสายดิจิมอนเราเปลี่ยนธาตุดิจิมอนเราเปลี่ยนคุณลักษณะดิจิมอนนะครับผมมันก็จะมีให้ตั้งเป็นเซตเวล เซตโจมตีเซตเลือดเนี่ยตอนนี้ตั้งได้แล้วแต่ต้องจ่ายเพื่อปลดล็อกเจ้าตัวนี้ก่อนพอปลดปั๊บ เราก็จะสามารถคุมเซตได้ถ้ามันฟรีนะผมบอกเลยว่า ก็ดีอย่างน้อยฟรีสักหนึ่งช่องก็ยังดีนะทำไมถึงไม่ให้ฟรีสักหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรนะครับผมใครมีทุนทรัพย์ก็สามารถปลดมา ซึ่งโอ้โหถ้าเกิดว่าเป็นสายตึงๆเล่นบ่อยๆลงดันเยอะๆเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้ก็ดีนะมันลดระยะเวลาสมมติว่าย้ายดันหรืออย่างฟาลองเนี่ยเปลี่ยนดิจิมอนเปลี่ยนอะไรปุ๊บปั๊บเราเปลี่ยนเซตได้เลยเอ้ย แจ๋วแจ๋วระบบนี้ผมค่อนข้างโอเคแต่มันไม่ฟรีนะแต่มันไม่ฟรีนะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมโดยรายละเอียดนะครับผมสามารถไปอ่านได้ใต้ description เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับผมมันก็จะเป็นลักษณะการใช้ลักษณะการเซตต่างๆนานานะซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ยากมากมาย ตามที่ผม อธิบายไปเมื่อกี้แหละคร่าวๆนะครับผมก็คือเป็นการเซตก่อนที่เราจะใช้จริง โอเคจบไป2เรื่องนะครับผมเรื่องโจเกตเรื่องของตั้งค่าเซตล่วงหน้าเพื่อแบบสำหรับปรับเปลี่ยน ต่อมานะครับผมปีก Heaven เปลี่ยนใหม่ จากแต่ก่อนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเปลี่ยนมาเป็น ปึ้งไม่มีวงใน stage 1 stage 2มีวงบนหัว และ stage 3มีปีก จะงอย stage 4เป็นปีกสีฟ้าซึ่งปีกสีฟ้าสวยมากเอาจริง โอ้ถ้าทำได้นี่ผมแบบ ใช้ได้เลยนะมันสวยนะ ผมชอบนะปีกสีฟ้าเนี้ย สวยสวยคือแบบขึ้น ดูดีดูดีกว่าไอ้สีนี้เยอะนะครับ ก็นะ ใครที่มีถึง stage 4บวกน่าจะบวก15มั้งเนี่ย บวก5บวก5บวก12บวก10 15 stage แรกก็คือเลเวล1มั้ง เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเลเวล1ก่อนถึง5แล้วอันนี้ก็เป็น12เฮ้ยอันนี้เป็น5ถึง5จะเป็นมีวงบนหัว12จะมีจะงอย แล้วก็15เป็นปีกสีฟ้าซึ่ง15โคตรสวยเลยผมบอกให้ โอ้อยากทำเลย จริงๆนะเนี่ยปีกสีฟ้านี้สวยมากเลย เหมือนเกม คาบาวอะไรสมัยก่อนอะปีกแบบ ฟิงฟิงสวยสวยผมชอบ ต่อมานะครับผมเป็นแพ็ค Miracle Level 10ส่วนลด 20% ขอดูสิ เข้า shop อันนี้ไง Miracle Level 10 ใช่ปะ Limited เนี่ยน่าจะใช่ นี่แหละ อ๋อนี่ใช่ใช่ก็คือได้ตั๋วปาฏิหาริย์ระดับ10 1อัน แล้วก็หินฟ้าหินแดงอย่างละ10ชิ้น เท่านั้นเลย แล้วก็ตัว Miracle จำกัด ก็นั่นแหละเป็นตัวปาฏิหาริย์10นะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนของใครที่มีตัง ก็สามารถเติมเพื่อที่จะ ทำได้ ซึ่งตัวปาฏิหาริย์ก็ สำหรับเซิร์ฟนี้ก็เฉยๆ <laughs> ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายนะ แต่ผมชอบการอัปเดตด้านบนมากๆ จริงๆนะครับผม และสุดท้ายและท้ายสุดนะครับผมยินดีกับคนที่เก็บมาเก็บตั๋ว ระดับ 3S บวกตามที่ผมบอก นะ ที่ออนไม่ครบหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเขาให้เพิ่มอีก 3 วัน นี่ selection อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ให้เพิ่มอีก 3 วัน ดู นะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่พลาดไปอ่ะ 3 วัน 3 วันเลยนะ สามารถมาเก็บ หรือใครที่พลาดตั๋วอันไหนไม่ว่าจะเป็น Miracle เจ้าตัว Miracle อันแรก 3S บวกอันที่ 2 ก็สามารถเก็บได้นะครับผม โดยที่เจ้าตัวแลกเปลี่ยนนะอยู่ถึงแค่วันที่ 9 ทางเซิร์ฟ แจกให้แล้ว แจกให้คืน นี่ ตัวนี้นะครับผม ก็มาแลกกันมาโดนกัน ใครที่สะสมตามที่ผมบอกก็ยินดีด้วยนะครับผมยังไงพลาดไม่เกิน 3 วันยังไงก็ได้ 3S บวกไปเล่นกันนะครับผม โดยอัปเดตก็จะมีประมาณนี้นะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมมาทำดันมืดกัน ผมบอกเลยดันมืดใหม่น่าสนใจมากๆ ถ้าเข้าเซิร์ฟอื่นก็ยินดีด้วยนะ แต่ตอนนี้เซิร์ฟ NA น่าเล่นจริงๆนะครับผม หลายๆเรื่องหลายๆอย่างแหมทำมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับผมใครที่มีทุนทรัพย์สามารถสนับสนุนเซิร์ฟได้นี่ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งไม่ใช่หน้าม้าด้วย แต่ยินดีที่ให้สนับสนุนเขามากๆ เพราะว่าใจเขาใจเรานะ เขาก็ แหมใจดีกับเรา เราก็ใจดีกับเขาได้เช่นเดียวกันนะครับผมยังไงถ้าเกิดว่ากดติดตามแล้วฝากเปิดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่มีไลฟ์ใหม่จะได้ทันกับเพื่อนๆเขาวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปลงดันมืดก่อนนะ